วันนี้รถเข้าใหม่สองคันนะคะเพื่อนๆค่ะนี่เลยค่ะม้าป่าหนุ่มขุมพลังมัสแตงนะคะและก็สาย Suv ค่ะเป็นอ่า Prado ค่ะ นี่เลยนี่เลยนะคะวันนี้เข้าใหม่มากันอีกสองคันแล้วนะคะรถว่างพร้อม จับจองได้เลยนะคะมีรถส่งมอบได้ทันทีค่ะ นี่เลยสีส้มนะคะ Mustang สองจุดสาม ecoboost สียอดนิยมเลยนะคะและเจ้า Prado นะคะคันนี้ก็ขวัญใจนะคะสายลุยนะคะไม่ควรพลาดนะคะ Prado เนี่ยจะเป็นเครื่อง สองพันแปด ดีเซลนะคะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าค่ะและเป็นรุ่นท็อปก็คือรุ่น TZG นะคะ เดี๋ยวนี้เราอัดเป็นวิดีโอไว้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเรากำลังจะไลฟ์ Dodge Challenger กันนะคะค่ะ และเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราลงให้ดูค่ำๆนะคะเพื่อนๆมากันใหม่อีกแล้วค่ะ สำหรับวันงานเราอย่าลืมนะคะเราจะมีงาน AEY Auto Show ครั้งที่สองนะคะซึ่งวันงานเนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้เดือนนี้ทั้งเดือนนะคะใครก็ตามนะคะที่จองรถกันเข้ามารับสิทธิ์ลุ้นรางวัลเงินสดสูงถึง สองแสน บาทนะคะหมดเสร็จวันที่สอง สิงหาคมซึ่งเราจะจับฉลากกันวันที่สองสิงหาคมนี้ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเอารถลงมาเลย เอารถลงมาเลยจ้า นี่เลยนี่เลยมากันอีกแล้วนะคะ ท่านใดจะมาเป็นเจ้าของคะมาค่ะช่วงนี้นะคะมาเที่ยวกันนะคะถ้าเกิดว่าอยากจะท่องเที่ยวแล้วกำลังมองหารถสวยๆเพื่อไปท่องเที่ยวรถนำเข้าหรูนะคะทักเราเข้ามาได้เลยค่ะเรามีรถพร้อมรับได้เลยคันนี้นะคะสาย Suv ไม่ควรพลาดค่ะ Land Cruiser Prado เอิดถึกทนค่ะนี่เลย ลองชมสิคันนี้คือรุ่นท็อปสุดนะคะ ท็อปสุดมีอะไรนะคะอ่าท็อปสุดจะมีเป็นไฟหน้านะคะเป็นไฟหน้าอ่าตัวพิเศษนะคะที่อ่าปรับลำแสงเองอัตโนมัติพร้อมด้วยเบาะหนังแท้และมีเบาะปรับไฟฟ้า พร้อมกับมี cool box ด้วยนะคะตู้เย็นค่ะ ค่ะจะมีตู้เย็นด้วยนะคะอันนี้ก็คือรุ่นท็อปของเขานะคะ ค่ะนี่นะคะจริงๆมันมีทั้งหมดเจ็ดที่นั่งนะคะถ้าตัวท็อปเนี่ยเบาะข้างหลังเนี่ยจะเป็นตัวปรับไฟฟ้าปรับขึ้น ค่ะ จะสามารถปรับ นอนก็ได้นะคะ ถ้าไปที่ไหนมาไหนเจ็ดคนนะคะ ก็ ปรับขึ้นมาค่ะเก้าอี้ แต่ว่าถ้าไปไหนมาไหนแค่สี่คนห้าคนนะคะ ก็พับเอาไว้นะคะ พับได้สอง สองที่นั่งค่ะ สองตัวข้างหลัง เพื่อจะได้วางสัมภาระได้ นี่เลยนะคะสำหรับตัว New Prado รุ่น TZG อันนี้อธิบายคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวให้รถเขาเอาเข้าไปทำ พี ดี ไอ กันก่อน พาชมคร่าวๆ รถมีพร้อมรับได้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มาป่านมขุมพลัง เอารถลงเลยจ้า สนใจยังไงรีบทักมานะคะ อย่าลืมนะคะ งานของเรา AEY Auto Show เนี่ย เอบอกก่อนนะคะว่าเราจะมีรถหลากหลายมาโชว์กันในงานนะคะ สามเอ็ด หนึ่ง สอง นะคะ เรียนเชิญ แล้วก็สำหรับลูกค้าของเรานะคะ ที่ซื้อรถไปแล้ว วันที่สองเชิญมา meeting กันนะคะ เรามีปาร์ตี้ระหว่างลูกค้าของเรานะคะอ่าแล้วก็อ่าต้องต้องบอกก่อนค่ะว่าในงานเราเนี่ยจะมีรถนะคะหลากหลายมีทั้งอ่า New Harrier สองพันยี่สิบเอ็ด และมีอ่า Porsche นะคะ Taycan และก็จะมีเป็น อาร์ แปด นะคะ แล้วก็มี จี ที อาร์ มีรถหลากหลายรุ่นมาโชว์กันได้เลยนะคะ ค่ะเอาละค่ะ ชมเลยค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวเอให้เขา พี ดี ไอ ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สนใจทักมานะคะ
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view.